สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อ อั่น มื้อหยุดวันสงกรานต์เด้อจ้ะ สวนเฮาก็หยุดคือกัน โดนหลายมื้อแล้วที่ยายหนูลีบ่ได้มา อั่น เฮ็ดคลิปสวนผักไห่ให้พี่น้องเบิ่ง คือยากแรงแหมจ้ะ ยากแรง สวนเฮากับไอ้กำลังผลผลิตยอดผักไห่กำลังออกอยู่พอดีเนาะจ้ะ เก็บยอดผักไห่ส่งแม่ค้า เวลาเก็บผักก็ม่วนนำเก็บผัก เลยบ่มี อั่น เลยบ่ได้ถ่ายคลิปแหมค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มีสวนผักไห่งามงามมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แม่ค้าปิดสงกรานต์สวนก็ปิดคือกัน ยอดผักยาวไวมากมากเลยจ้ะ ซักค้างบ่ทันพี่น้องยากแรงคักหลาย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ สวนเฮากว้างเลยจ้ะ กว้างพอ อ่า กว้างพอประมาณสำหรับการดูแลของ ของผู้หญิงเนาะค่ะเนาะ ของยาย ยายหนูลีนี่ล่ะ เฮ็ดสวนก็มีคนซอยอยู่ อั่น จ้างทีมงานเพิ่นซอยอยู่ แต่ว่ามันก็บ่เพียงพอกับรายจ่ายของเราแหมจ้ะ ก็เลย อั่น ปีนี้เลยว่าสิบ่สักค้างผักไห่ดอก บ่ซักค้างผักไห่ ก็เลยใช้ผ้า ใช้ผ้ายาง ใช้ อั่น แผ่นพลาสติกอิหยังที่เราพอหาได้นี่แหมค่ะ มา มาปูพื้นทางย่าง เพื่อบ่ให้ยอดเลา อั่น เลื้อยลงดิน แล้วก็สกปรก แล้วก็กันหญ้าเกิดนำเนาะค่ะเนาะ ส่วนในแปลงเราก็ อั่น จัดการด้วยการปลูกผักให้ถี่ขึ้น เพื่อให้ยอดเลาคลุมดินแหมค่ะ แล้วก็ได้ผล ได้ผลระดับหนึ่งอยู่ ได้ผลระดับหนึ่ง ยอดผักก็บ่ถูกพื้น แล้วก็คลุมหญ้าได้คือจั่งตั้งใจแหมจ้ะ แรงงานบ่หลายพี่น้อง ยายหนูลีก็บ่มีผัวเนาะ เว้าแล้วก็ได้ บ่มีผู้ชายเรือนเรา จ้างคนงานผู้หญิงมาซอยสองคน แล้วก็ อั่น เฮ็ดก็บ่ทันบัดห่านี้ สวนเนื้อที่ของ เนื้อที่ของสวนเราประมาณเจ็ดไร่เด้อค่ะ เจ็ดแปดไร่ เดี๋ยว อั่น มีเวลาก็จะนำเสนอส่วนอื่นอื่นของ ของสวนให้เบิ่งอยู่ อันนี้เป็นหน้าสวน ผักไห่แปลงนี้ประมาณสองงานเด้อจ้ะ ประมาณสองงาน ยี่สิบแถว ยี่สิบแถวเก็บได้ เก็บได้เดือนละหนึ่งร้อยถุงนี่ล่ะค่ะ เพราะว่า แม่นบ่ โอ้ เที่ยวละหนึ่งร้อยถุงบ่แม่นเดือนละหนึ่งร้อยถุง เราจะคอยเก็บเวียนไปเด้อค่ะพี่น้อง เราจะคอยเก็บเวียนไป แถวหนึ่งก็ได้ประมาณห้า แถวหนึ่งนี่ได้ห้าถุง ยี่สิบแถว ยี่สิบแถวนี่จะได้ อั่น หนึ่งร้อยถุง เดือนหนึ่งก็เก็บสองรอบเด้อค่ะพี่น้อง เก็บจบแล้วก็ตั้งมาเก็บใหม่ แปลงนี้ก็ประมาณสองงาน แล้วเราก็มีทางหลังอีก ว่างๆบ่แม่นว่างดอก เอาให้ ให้พร้อมมื้อใดจะไปถ่ายคลิปทางหลังให้เบิ่งว่าเราปลูกอิหยังเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้พาเบิ่งสวนผักไห่ก่อน แม่ค้าก็หยุดสงกรานต์ ทีมงานก็หยุดสงกรานต์ ยายหนูลีน่ะก็ต้องมาหดน้ำคือเก่าล่ะจ้าหยุดบ่ได้ หดน้ำแล้วจั่งได้หยุด มื้อหนึ่งสวนเราใช้เวลาหดน้ำประมาณสามชั่วโมงเด้อจ้ะ ใส่สปริงเกอร์ แล้วก็เป็นน้ำบาดาล ตอนแรกก็บ่ได้ตั้งใจที่จะเฮ็ดปลูกผักหลายปานนี้ดอกจ้ะ เพราะว่าเน้นเน้นขายพันธุ์ เน้นขายพันธุ์ผัก บัดนี้ แม่ค้าเพิ่นก็รับซื้อดีแหมจ้ะ เพิ่นบอกว่าคนมักกิน เราก็เลยผลิตยอดนำ ผักไห่เฮ็ดง่าย เลาก็บ่ได้บ่ได้มียาฆ่าแมลงเลยเด้อจ้ะ ตัวนี้จะเอาใส่แต่น้ำกับปุ๋ย พอ พอถึงตอนที่ อั่น อ่า ทีมงานจะหยุด เราชะลองานจั่งซี้ เราก็งดปุ๋ยเลา ให้แต่น้ำ งามไวเด้อจ้ะ งามไว งามไวจนต้องงดปุ๋ยไว้ เดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวอย่าง อั่น นี่ล่ะ ถ้าบ่มีปุ๋ยยอด ยอดก็จะเล็กลง แต่ว่าก็อวบอิ่มคือเก่าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เบิ่ง เบิ่งสวนผักซอยเราจนจบ มันงามเนาะค่ะพี่น้อง มันอ่อนซ้อนก็เลยมาพามาเบิ่ง นี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวมื้อรุ่นยายหนูลีว่างจะพาไปเบิ่งโซนทางหลังเด้อค่ะ หลัง หลังสวนผักเรา มันจะเป็น จะเป็นสวนไผ่ สวนอีพุกหวาน อันนั้นอันนี้ เผือกข้าวก่ำ เผือกกัมพูชา เผือกอเมซอนจั่งซี้ หลายหลายอย่างที่ เอ่อ ยายหนูลีเอามาสะสมไว้ จะพาพี่น้องไปเบิ่ง จั่งใดก็ฝากติดตาม คลิป ช่องคุณยายลี่ได้จ้ะ คุณยาย ยายหนูลี่ เพราะว่าดนๆสิมาลงให้เบิ่งเทื่อนึง ก็เป็นสวนผักในสวนผักของเจ้าของนี่ล่ะ ของเราจะเน้นเป็นผักพื้นบ้านเด้อค่ะพี่น้อง จะเน้นเป็นผักพื้นบ้าน จั่งใดก็ฝากติดตามมาเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ